ออี่น้องเออเช้าหน้าไทยแต่เขา้าวกีมีแต่ไทยกับขาดธรรมชาชิเอาควยไทยไม่ฟาดเขาจึงเต็มเหล่าแต่เก่าลัง หันมาฟังโอ้ยนอคือใคคนไทยเออ คนฟังเอืนปัจจุบันอนาคตทางนาเช้าหนะ้าหนังหัวหมุนญี่ปุ่นทําค้อยเล็กเจ็กจีนเป็นคนขา่าเฮาเช้านาะกะหันย่วยไปลงคู่ของญี่ปุน่นคุณกอบเกี่ยวกะบอดยัยคุณกอบเกี่ยวกะบอดยมันกินยากะบ่อเป็นระวังเนือ ควยญี่ปุ่นสิบห้าเต้นตนทวนลงสะให้เตรียมหาเงินํำระบัดหาตนลงน้ำคุ้ยงายมงามเคยกินยาผ้ากันป่าลาป่อยแก่ข้าไทยให้ย่อยยอยแก่่าไทยให้ย่อยย่อยเฮาย่นขินเขาใส่ไฟยุคโลกาสมัยนี้มันปีปนหลายปัญหาการทํานาต้องลงทุนคิดดูแล้วมันเอา คิดต่อเงินขายเขาเฮาลงทุนบุญเอานี้เถิงค้าไทค่าสีค่าถุงปุ๋ยใส่เขา่าเถิงท่องซื้อ่าแยงเขียวอีกค่าปุ๋ยเขากระเขียวเถิงคาเขียวปักดำแม่นสิขายเฟืองนำพอดบอพอทุนซสำจักแม่นกรเช่าหน้าแท้ลเลยแวหาท้อกอโซเลียวเบิ่งหน่าเฮ็ดกอโซอ คนเอ้ยแม่นมีดอกกะบอกเคยคือ่อขอแสนหาคาสิยืมปื้มกะไหลาเช้าหน้าเอ้ยความสะเบยสิผ้ากาแค่จอรอฟืนหนึ่งเข่าผัดแม่นแกะปอต่อท,อทอ่อบอดเดี๋ยวเบิ่งหอดไม่แห่งเอาไว้แ่งใจแต่เงินความเจริญมาถึงแล้วความจนผัดซ้ำตืม ยืมแต่ของผู้อื่นใส่จนใบแมงคงบ่งงทันน้ำอยู่สางวานั่นเอาไดปันสบายดีไม่ขันก่อดที่เคยมีพอ่อบบยันใายนาเอาน้ำมันโซลาทแท่นแห้งเอาแบ่งใจสิ้นเดือนมาก,กะแป้ตายาักขาหันขาที่บางที่ข้ามพอดขาไฟเดี๋ยวนี้ไปทั้งไกหลหรือไกลได้แต่ขี่ยานยน ตามถนนหนทางอังออซอแน่นเสียงแอนแอนรถสามล้อมอเตอร์ไซค์่านฟูงไกเสียงบอดังกะแต่งในพันเอ่าแข้งกันอยู่ในบ้านวันนั้นจักเตารีบพัดลมบ่าแอหรือของเครื่องของกะเต็มตู้แนวถุงเครื่องสักผาที่สีกะจอใไ่ พร้อมสีดีเครื่องใสหามาไหวผู้สูอันอีกอันหนึ่งผู้ฟังเอ๋อยมีหลายอย่างว่านั้นสมัยไม่ต้องทันเขาหาเอาเงินไปมาจำา่อนรถงนขั้นโกจอดไปโชว์นาบ้านนากาบานปานจานทรง หลงสังคมฮีเข้าหาเอานี่ใส่เจ้าของกินเหล้าเม้าแล้วห้องเมิดปองทางสีไปเช่านาไทยของเอกระแม่นเป็นไปแล้วยาหนีแนบโบรานเข้าเลี้ยงไทยเขาจนว่ใหญ่ใช้หวยไทยไม่ฟ้าเขาจึงเต็มเล่าอังชาง บ่งเป็นอย่างเดี๋ยวนี้ไปทั้งในทงกว่างลืมกล้วยไทยไม่สองทอนกลายเป็นนี่เงินก่อนนอนบ่หลับพับแต่นี่ปั่ sure Cannon amental. นไฟจีแผ่ Todo. นหลังพี่น้องเอ๋เดี๋ยวนี้นองเพดหน้าปีหน้าป <iyorsun> ังหอดบ่พ่อขาจ้างหากันนั่งละทมกุก เชาหน้าพากันทุกย้อนเทคโนโลยีปุ๋ยเกมีค้อยมีลอออ่อทอกสอซอดใดน้ำไหลลืมของเก่าเชาไทยเอาค้ยไทยไม่ฟาดเข่าขาลืมเก่าเก่าวานแต่โบราณเพิ่นเห็ดนาบ่อได้จ้างคือดังปัจจุบันเอาค้ยไฟค้ยมันไทยห,ดหุดนาทากาทำแรงมาลามกินหญ้าตำขนา แม่หยาอ่อนแ้โบรางการก่อนบอ่เห็นเป็นจังสี่บ่หาดีใสเก้าของเมืองเป็นยังเป็นห่วงน้ำพี่น้องไห้กะซองมองเห็นความรำเท่นเชาหน้าไทยสี่จอยตายยอนเงินงกูบ่คิดอูทุนสีข้ายามทําน้ากาวาันลืมของเก่าโบราณหาแต่สินแท้พิาวิ เพิมบอถอยปวยบักเลอีตู้น้อยพากันสั่งกิโลขายใกล้สิตายแล้วเช่านาจอยทอขาที่นายโมควายของโตปัดทายทิมไปงมงายควายญี่ปุ่นคนฟังเอือเป็นขี่ขาในทุน เงินแสนปลายตายใช่นี้คนเฮามีแม่นคิดเอาชาวนาไทยโอ้ยอเอืสุขคน